สวัสดี สบายดี ดีมีแฮงพี่น้องครับผม
สี่
พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ
สี่
อาจารย์แม็กกี้บ่ทันได้เล่นดอก มันนั่น เขาเจ้ากำลังสิซาวเสียง เปิดเครื่องไง
สี่
ลาวเลยบ่ได้ยินเสียงเจ้าของ เพิ่นว่ารถคันนี้ขนฉากมาใหม่พะนะ มันมีหยังอยู่ในหั่น โอ้ ตุ๊กตาหุ่นสุดยอด เฮ็ดคักบ่ บอสโจ สุดยอดแฮง วิใส่หม่องไหนล่ะนี่ เอาใส่หม่องไหนสั่ง <laughs> โอ้ นี่ติ หม่องว่างๆ นี่ติ มันก็ตัวใหญ่แถวนี้ใส่ เอา ลองมึงพี่น้อง
สี่
โอ้ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ตุ๊กตาพะนะ เพิ่มฉาก เพิ่มความอลังการครับ
เป็นอะไรกล้อง
เพิ่มความอลังการครับ มา มา
สี่
ตอนนี้พี่น้องเอฟซีก็หน้าฮ้านกระจองแล้วเด้อ ปูสาดปูเสื่อแล้วครับ มา เอา
สี่
สาด สี่ มาบางเว้นนี่เป็นบ้านฮัก พระเอกวัดครับ พระเอกมานะครับ มาปูแล้ว
สี่ สี่
โอ้ สาดมาสมทบสาดของน้อ ตามไปดูครับ
สี่ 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 สี่
สุดยอด เพิ่มความอลังการครับพี่น้อง
สี่
เพิ่นว่าใส่หม่องว่างๆ นี่ ว่าซั่นว่าหม่องโค้งว่างๆ นี่ครับ โอ้ ว่าเป็นอีหยังเด้อ ต้องถ่าเบิ่งก่อนครับ อาจารย์แม็กกี้บ่เปิดทำการแสดงตินั่น เอ้อ แล้ว <laughs> เออ แล้วเมี้ยนของเมียบ้านเฮาบ่นี่ แล้วเลยเนาะ หมดเวลาแล้วไหม
หมดเวลาแล้ว
นี่สิไปไสวะนี่ มีงานต่อปะ
มีครับ
ไปทางไหน
ร้อยเอ็ดครับ
ครับ เอาลงรถแล้วพี่น้อง แม่นอีหยังเนาะ ย่างไปเบิ่งครับ เอา เพิ่นว่าเพื่อความอลังการพะนะ สอดแจ้งโคโลติ
สอดแจ้งโคโล
ปลาคือมาตรฐานเด้อ
7 โมง
7 โมง นี่ครับ แนวเพิ่นเสียวมาใส่ครับ เป็นตุ๊กตา รูปอีหยังน้อยเนาะ ก็คือสวนสนุกแต่ฮะนี่ ตรงนี้ครับ ที่ยังอันดรีมเวิลด์นี่ไหม ผ่านสวนสนุก ไปเบิ่งเพิ่นติดตั้งพี่น้อง สิติดตั้งแบบใดตุ๊กตา เอาลงมาครบแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เอาลงมาแล้วครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิติดตั้งจุดใด ต้องนำไปเบิ่งพี่น้อง ตุ๊กตาเหมือนสวนสนุกครับพี่น้อง คือดรีมห้างไอ้อิหยังก่อน ดรีมเวิลด์ ซาฟารีเวิลด์ไหม เป็นสวนสนุก แล้วมันลายเอียงนี่มัน ตั้งสำเร็จแล้วจั่งมาเบิ่งใหม่พี่น้อง มันสิงาม ตุ๊กตาใหญ่ <coughs> โอ้ย เป็นตาหวีตาแตกอยู่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังวัดขนาด วัดสถานที่ เสียวขึ้นช่วงนี้ครับ นี่กลางจอนี่ มองช่วงช่องว่างๆ นี่ครับ เสียวขึ้นมองนี้ครับ แต่ว่าต้องรอเพิ่นเอาขึ้นเรียบร้อยซะก่อนนะพี่น้อง แม่ฮักบ้านฮัก เอฟซีมากันแล้วครับ ปูสาดปูเสื่อ
มาแต่บ้านไหนคุณแม่ กันทรวิชัย โอ้ มาจากกรุงเทพฯ
แต่ว่าบ้านอยู่กันทร
อ๋อ บ้านอยู่กันทรลักษ์เนาะ
กันทรลักษ์
กันทรวิชัย หรือว่ากันทรลักษ์
พอแล้ว กันทร
กันทรวิชัย สาขาสารคามเฮานี่ล่ะเนาะ
สาขาสารคามมื้อนี้ โอ้ย บอกปานบริการหนัง สาขาบ่นี่มั้ย
สาขา
โอ้ รถแห่มาแล้วครับ พี่น้อง พี่น้อง รถแห่มาแล้วครับ รถแห่มาแล้ว ไผว่าบ่มีรถแห่ครับ มีครับ
ก็เบิ่งรถเด้อแม่เด้อ
รถแห่มากันแล้วครับ แล่นลอยๆ มาแล้วครับ รถแห่ โอ้ แดดอ่อนๆ ลงเฮงแต่งามครับ สีเวทีงามๆ พี่น้อง ตอนนี้ แดดอ่อนแล้วครับ รถแห่ รถแห่มาแล้วครับ พจก.มาแล้วครับ พจก.
บุรบ้านมานะ มาแล้ว บ้านมานะ สวัสดีครับ
เอาอันนี้ออกก่อนครับ สำหรับอะไรเปิดวงภาพนำ เพราะว่านี่ ขอบคุณหลายๆ
อันนี้ใส่บ่ได้ บ่ทันได้ครับ บ่ลงล็อกครับ เพราะมันสูงครับ ตุ๊กตา
ออกไปเบิดแล้ว
กำลังหาตำแหน่งใส่อยู่ครับ
บ่ เพิ่นเอามาปั่นไฟ ไฟตก ไฟเนี่ย ไฟเนี่ย ไฟดอกๆ ตรงอยู่ทางนี้ มันบ่มีไฟใส่ ตัวนี้ตัวอยู่ทางพี่
บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับพี่น้อง ตาใหญ่ครับโพด รวมโครงเหล็กผู้ได้ยกขึ้น บรรยากาศล่าสุดครับ การเตรียมงาน อันนี้ปัญหานิดๆ คือตุ๊กตาบ่มีหม่องใส่ครับ เพราะว่ามัน ผู้ลางคนก็ว่ามันบังจอ อันนั้นใส่ก็งามเลยแหละ แต่ว่าตำแหน่งใส่มันยังบ่ทันได้ลงตัวครับพี่น้อง อาจจะมาเบิ่งกันตอนสมบูรณ์แบบแล้วเนาะ เห็นแล้วสวยงามแล้วครับ เบิ่งคักๆ ก็ว่ามันสวนสนุกครับเวที บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับพี่น้อง 5 โมงหรือยังนี่ โอเค ยังนะ เอาถ่ายพี่น้อง จังว่าเพิ่นไลฟ์สด เดี๋ยวสิถ่ายบ่ได้ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับ เนี่ย โอ้ย จุดบั้งไฟอีกแล้ว โดยรวมประมาณนี้พี่น้อง อาจารย์แมงกี้เซาทำการแสดงแล้ว ลาวสิย้ายสำนักงานไปทำการแสดงต่ออยู่ทางร้อยเอ็ดแล้วว่า อาจารย์แมงกี้ ผู้มีพวงสวรรค์ครับ เล่นได้หลายอย่างเลยลาว มีความสามารถ มีพรสวรรค์ครับ พี่น้องครับ ล่าสุดครับพี่น้อง ยังบ่ทันลงโตนะครับ ตำแหน่งวางตุ๊กตา มาม่วนนำกันครับพี่น้อง สะเดิดสะเดอสอดแจ้งโคโลครับ ข้างสนามกีฬาบ้านแพงหม่องเก่าครับ สถานที่เปิดปิด ทั้งสองคณะครับ วงอ้ายวงน้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดอยู่นี่ ปิดอยู่นี่ครับพี่น้อง เป็นประจำ ประจำทุกปีทุกฤดูกาล พี่น้องเอฟซีกันมากันแล้ว ผู้ข้าสิเอาของไปไว้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งมาใหม่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน